ชายคนนี้ตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าเขาเนี่ยถูกจับมาขังอยู่ในท้ายรถที่ทั้งมืดมองไม่เห็นอะไรและรถมันก็กำลังวิ่งอยู่ด้วยนะโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้กูอยู่ที่ไหนและใครจับกูมาวะเนี่ย สวัสดีวัยทารกและตัวอ่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสปอยบอกสรุปหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Brake เปิดมาที่ฉากแรกนะพระเอกของเราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าตัวเองถูกจับมาขังอยู่ที่มืดๆที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งก็คือท้ายรถนั่นแหละในที่แคบๆที่พระเอกอยู่เนี่ยมีนาฬิกาจับเวลานับถอยหลังอยู่ด้วยซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้เวลาถอยหลังเนี่ยมันนับจับเวลาอะไรพระเอกเนี่ยพยายามหาทางออกจากไอ้ที่แคบๆอย่างนี้แต่ว่าจะทุบจะออกแรงยังไงมันก็ไม่พังหรอกแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นว่ามันมีวิทยุเนี่ยอยู่ตรงขาพระเอกพระเอกก็เลยหยิบมาใช้ดูพระเอกก็ติดต่อคนนึงที่มีวิทยุแบบเนี้ยเหมือนกันได้ซึ่งไอ้คนนั้นน่ะมันบอกว่ามันชื่อเฮนรี่มันก็ถูกจับมาเหมือนพระเอกนี่แหละไอ้เฮนรี่เนี่ยมันบอกว่ามันประชุมอยู่ดีๆนะตื่นมาอีกทีก็ถูกจับมาตรงนี้ละซึ่งไอ้คนร้ายที่จับกูมาเนี่ยก็ขู่กูให้ทำตามคำสั่งของพวกมันถ้าไม่งั้นน่ะมันจะฆ่าครอบครัวของไอ้เฮนรี่หนำซ้ำไอ้เฮนรี่เนี่ยมันยังบอกกับพระเอกว่ามีแค่พระเอกเท่านั้นที่จะหยุดปัญหานี้ได้ทางฝั่งพระเอกของเราเนี่ยได้ยินแบบนั้นพระเอกก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้สัตว์กูจะจบเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่ากูถูกจับมาทำไมแล้วทันใดนั้นเองตรงที่ที่พระเอกถูกขังอยู่เนี่ยมันก็สว่างขึ้นก็คือเปิดไฟอะแหละแล้วก็มีกระดาษใบนึงเนี่ยถูกส่งมาทางช่องอะไรบางอย่างซึ่งไอ้กระดาษใบนั้นน่ะก็บอกให้พระเอกเนี่ยบอกที่อยู่ของรูเล็ตมาซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าไม่รู้นะว่ารูเล็ตคืออะไรวะสรุปแล้วที่ไอเฮนรี่เนี่ยบอกพระเอกว่ามีแค่มึงเท่านั้นที่จะจบเรื่องนี้ได้ก็หมายความว่าพระเอกเนี่ยต้องบอกที่อยู่ของรูเล็ตให้กับไอ้คนร้ายที่ส่งกระดาษใบนี้มาให้พระเอกนั่นเองแต่พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่รู้นะว่ารูเล็ตแม่งคืออีหยังวะพระเอกก็เลยบอกกับเฮนรี่ไปว่าไอ้สัตว์กูก็ไม่รู้ว่ารูเล็ตคืออะไรจริงๆวะกูคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกเสร็จแล้วพระเอกเนี่ยก็พยายามสังเกตตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในที่ไหนกันแน่พระเอกก็สังเกตว่าที่ที่กูอยู่แม่งกำลังเคลื่อนตัวอยู่หนำซ้ำเนี่ยมันยังมีที่เปิดรถฉุกเฉินอีกทำให้พระเอกรู้ว่าอ๋อกูถูกจับมาขังอยู่ท้ายรถนี่เองแล้วอยู่ดีๆเนี่ยไฟก็สว่างขึ้นอีกละทันใดนั้นเองเนี่ยสายโทรศัพท์เนี่ยมันก็ต่อโทรหาไอ้มอลลี่ซึ่งมอลลี่เนี่ยก็คือนางเอกหรือว่าภรรยาพระเอกนั่นเองสรุปก็คืออยู่ดีๆเนี่ยไอ้คนร้ายต่อสายให้พระเอกได้คุยกับนางเอกซะงั้นพระเอกก็เลยรีบขอความช่วยเหลือนางเอกเลยแล้วก็บอกให้นางเอกเนี่ยติดต่อหาเบนเบนเนี่ยน่าจะช่วยกูได้เบนนี่ก็คงจะเป็นเพื่อนพระเอกแหละและสายเนี่ยก็ถูกตัดไปดื้อๆเลยพระเอกเนี่ยก็เลยเอาวิทยุเนี่ยจะลองเอามาใช้อีกแล้วพระเอกพยายามจูนหาแบบต่อสายอะจนกระทั่งวิทยุเนี่ยมันก็ได้ต่อเข้ากับคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งซึ่งมันก็หมายความว่าไอ้คนขับรถบรรทุกคนนั้นน่ะมันก็กำลังขับรถบรรทุกอยู่ใกล้ๆกับรถที่พระเอกถูกจับมาขังอยู่ท้ายรถนั่นเองพระเอกก็เลยรีบขอความช่วยเหลือเลยพระเอกก็ได้บอกให้คนขับรถบรรทุกคันนั้นน่ะลองบีบแตรดูซิพอคนขับรถบีบแตรน่ะพระเอกก็ได้ยินเสียงแตรด้วยนะมันก็หมายความว่าคนขับรถบรรทุกคันนั้นก็ยังอยู่ใกล้กับพระเอกอยู่นั่นเองพระเอกเนี่ยพยายามจะหาตำแหน่งตัวเองอยู่ดีๆเนี่ยตอนนี้ไอ้นาฬิกาจับเวลาที่นับถอยหลังอยู่เนี่ยมันก็หมดเวลาลงละและรถคันที่พระเอกอยู่เนี่ยอยู่ดีๆมันก็ขับไปจอดที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็มีเสียงคนร้ายเนี่ยถามพระเอกว่ามึงจะบอกที่อยู่ของรูเล็ตได้หรือยังพระเอกเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่ากูไม่ทราบจริงๆและตอนนี้คนร้ายเนี่ยก็ดูเหมือนโมโหพระเอกแล้วที่ไม่ยอมบอกสักทีคนร้ายเนี่ยส่งผึ้งมาซึ่งมันก็ไม่ใช่ผึ้งจะรู้ว่ารักนะแต่มันคือผึ้งจริงๆนั่นแหละผึ้งแม่งก็บินเข้ามาในท้ายรถพระเอกแล้วก็ต่อยพระเอกเต็มเลยพระเอกเนี่ยโดนผึ้งต่อยหลายๆตัวมากๆเข้าเนี่ยก็เจ็บปวดชิบหายทำให้สลบลงไป แล้วพระเอกเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาอีกทีนะดูเหมือนว่าคนร้ายเนี่ยก็จะฉีดยาให้พระเอกด้วยทำให้พระเอกเนี่ยรอดตายจากการที่โดนผึ้งต่อยหลายๆตัวพอพระเอกฟื้นน่ะพระเอกก็มองไปรอบๆตัวแล้วพระเอกเนี่ยก็มองไปทางไอ้รูที่คนร้ายเนี่ยปล่อยผึ้งมาใส่พอมองผ่านรูนั้นไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นทางฝั่งคนขับละซึ่งก็คือคนร้ายนั่นเองที่กำลังขับรถอยู่เนี่ยพระเอกเนี่ยก็ได้ยื่นมือออกไปทางรูนั้นแล้วก็คุยกับคนร้ายบอกว่าปล่อยกูไปเถอะกูไม่รู้เรื่องจริงๆว่าไอ้รูเล็ตที่มึงอยากให้กูบอกเนี่ยมันคืออะไรพระเอกเนี่ยยื่นมือออกไปทางรูนั้นขอร้องคนร้ายแต่คนร้ายเนี่ยไม่สนหนำซ้ำยังเอาบุหรี่จี้มือพระเอกอีกร้อนชิบหายและทันใดนั้นเองเนี่ยพี่เฮนรี่นะก็ติดต่อมาทางวิทยุหาพระเอกอีกแล้วพระเอกก็เลยได้คุยกับพี่เฮนรี่ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันกับพระเอกอยู่คุยไปคุยมาตอนนี้พระเอกก็เริ่มยอมบอกความจริงแล้วทำให้เราได้รู้ว่าพระเอกเนี่ยก็เป็นคนของรัฐบาลนะซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็รู้ด้วยว่ารูเล็ตคืออะไรรูเล็ตเนี่ยคือหลุมหลบภัยของประธานาธิบดีซึ่งมันก็เป็นความลับมาบอกใครไม่ได้อะว่าแบบไอ้รูเล็ตเนี่ยมันอยู่ที่ไหนและในระหว่างที่พระเอกเนี่ยกำลังคุยกับพี่เฮนรี่อยู่เนี่ยมันก็มีเสียงรถตำรวจดังขึ้นแถวนั้นซึ่งพอฟังดูดีๆเนี่ยก็ได้รู้ว่าไอ้รถที่จับพระเอกมาขังไว้ในท้ายรถเนี่ยมันขับความเร็วเกินกำหนดก็เลยถูกตำรวจเรียกพระเอกเห็นดังนั้นก็ดีใจเดี๋ยวเย็ดเข้มีตำรวจมาแถวรถกูละพระเอกก็เลยขอความช่วยเหลือเลยซึ่งดูเหมือนว่าตำรวจก็จะได้ยินด้วยนะทำให้ตอนนี้ตำรวจกับคนร้ายเนี่ยปะทะกันยิงกันละแล้วยิงกันแค่นั้นยังไม่พอนะกระสุนแม่งยังโดนลูกหลงมาใส่ตรงพระเอกอีกแล้วรถคันนั้นน่ะก็ขับต่อไปนะสักพักอยู่ดีๆเนี่ยรถคันนั้นก็หยุดพระเอกก็เลยมองไปที่ช่องส่งของแล้วก็ได้พบว่าคนร้ายตอนนี้นอนแน่นิ่งอยู่ไม่มีใครขับรถละไอ้คนร้ายที่มันนอนแน่นิ่งเนี่ยก็อาจจะเพราะว่าโดนตำรวจยิงแล้วก็ตายไงพระเอกเนี่ยก็ได้ยื่นมือเอื้อมออกไปล้วงกระเป๋าคนร้ายที่มันกำลังนอนแน่นิ่งอยู่นะแล้วก็ได้หยิบโทรศัพท์มันออกมาพอพระเอกหยิบโทรศัพท์มันมาได้แล้วนะพระเอกก็ไม่ได้ตีป้อมหรือว่าเล่น Free Fire แต่อย่างใดนะพระเอกรีบโทรหาตำรวจทันทีเลยพระเอกก็ได้รีบคุยกับตำรวจเลยกูเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะเป็นหน่วยงานความมั่นคงอ่ะกูเนี่ยถูกลักพาตัวมาจากนิวยอร์กตอนนี้กูติดอยู่ในท้ายรถมันเนี่ยตำรวจก็ได้พูดคุยกับพระเอกทำให้พระเอกเนี่ยได้รู้ว่าตอนนี้พระเอกเนี่ยอยู่ที่บัลติมอร์ก็คือพระเอกถูกจับมาไกลกว่า300กิโลเมตรแล้วตอนนี้แล้วตำรวจเนี่ยก็จะหาตำแหน่งที่แน่นอนของพระเอกจากโทรศัพท์นั่นเองตำรวจก็ได้ถามว่าโทรศัพท์ที่มึงใช้โทรหากูเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่เล่น ROV ได้ไหมพระเอกก็เลยตอบกลับว่าน่าจะเป็นรุ่นเก่าเป็นแบบฝาพับนะเล่น Minecraft ยังไม่ได้เลยตอนนี้ก็คือพระเอกเนี่ยต้องรอให้ตำรวจหาตำแหน่งของพระเอกแล้วก็มาช่วยพระเอกนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นห่วงนางเอกก็เลยบอกให้ตำรวจนะไปดูที่บ้านนางเอกด้วยเผื่อพวกคนร้ายมันบุกไปจับนางเอกไงตำรวจก็ตกลงนะเดี๋ยวไปดูให้และในระหว่างที่พระเอกกำลังรอให้ตำรวจดำเนินการเนี่ยพระเอกก็มองดูรูท้ายรถที่เคยโดนกระสุนยิงอ่ะพระเอกมองไปที่รูนั้นเห็นข้างนอกนะพระเอกก็ได้เห็นหมาตัวหนึ่งพระเอกก็เลยพยายามเรียกหมาตัวนั้นซึ่งเจ้าของหมาเนี่ยมันก็มาเห็นแล้วนะพระเอกก็เลยขอความช่วยเหลือเลยและชายเจ้าของหมาเนี่ยก็พยายามช่วยพระเอกแต่ทว่าไอ้ชายเจ้าของหมาเนี่ยช่วยพระเอกอยู่ดีๆเนี่ยก็มีเสียงปืนดังขึ้นสรุปแล้วก็คือชายเจ้าของหมาถูกยิงตายนั่นเองทันใดนั้นนะก็มีคนร้ายคนใหม่นะเข้ามาแล้วก็มาขับรถแทนในคนร้ายคนเก่าที่นอนแน่นิ่งไปละสรุปก็คือคนร้ายแม่งมีมากกว่า1คนนะเป็นผู้ก่อการร้ายเลยแล้วสักพักเนี่ยตำรวจก็โทรเข้ามาหาพระเอกแล้วนะตำรวจเนี่ยได้บอกกับพระเอกว่ากูเนี่ยไปที่บ้านของนางเอกแล้วปรากฏว่ามันมีข้อความเขียนแค่ว่าแบบทำตามที่พวกเขาบอกซะแล้วนางเอกจะรอดสรุปก็คือนางเอกก็ดูเหมือนจะถูกจับตัวไปแล้วเช่นกันตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยได้แค่นี้จริงๆเพราะตำรวจยังหาตำแหน่งของพระเอกไม่เจอด้วยซ้ำหนำซ้ำตอนนี้ไอ้คนร้ายคนใหม่เนี่ยก็มาขับรถอีกทำให้ตำแหน่งของพระเอกเนี่ยเปลี่ยนไปอีกสักพักเนี่ยไอ้เฮนรี่เนี่ยก็วิทยุเข้ามาหาพระเอกอีกละพวกเขาเนี่ยทั้งคู่ได้คุยกันว่าแบบมันมีเสียงระเบิดอะทำให้ตอนนี้ดูเหมือนพวกเขาก็จะรู้แล้วนะว่ามันมีผู้ก่อการร้ายเนี่ยมาวางระเบิดแล้วก็พยายามจะฆ่าประธานาธิบดีแหละถึงถามหาที่อยู่ของรูเล็ตหรือว่าหลุมหลบภัยประธานาธิบดีนั่นเอง สักพักเนี่ยไอคนชื่อเบนเนี่ยก็โทรมาเบนเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าของพระเอกนั่นเองเบนก็ได้บอกกับพระเอกว่ามีคนถูกจับแบบมึงเนี่ยถึง7คนตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเลวร้ายมากและไอ้นาฬิกาจับเวลาที่นับถอยหลังอยู่เนี่ยที่ว่าอยู่บนท้ายรถพระเอกเนี่ยมันคือนับถอยหลังระเบิดที่จะระเบิดอีกนั่นเองตอนนี้ไอ้ผู้ก่อการร้ายเนี่ยวางระเบิดไปแล้วถึง5ครั้งซึ่งก็วางระเบิดแถวทำเนียบขาวแหละก็คือแถวที่ประธานาธิบดีอยู่อะสักพักอยู่ดีๆเนี่ยไอ้พี่เฮนรี่ก็วิทยุเข้ามาอีกแล้วพี่เฮนรี่เนี่ยเป็นห่วงครอบครัวตัวเองก็เลยอยากให้พระเอกเนี่ยโทรหาครอบครัวเขาให้หน่อยคือไอพี่เฮนรี่น่ะมีแค่วิทยุไงแต่มันเห็นว่าพระเอกมีโทรศัพท์ก็เลยวานพระเอกเนี่ยโทรหาครอบครัวมันให้หน่อยว่าปลอดภัยดีไหมพระเอกก็จัดการโทรหาครอบครัวของเฮนรี่ตามเบอร์ให้แต่พอโทรไปเนี่ยปรากฏว่าครอบครัวของเฮนรี่แม่งก็จะแบบไม่รอดละทางเดียวที่ทุกคนจะรอดเนี่ยคือพระเอกต้องยอมบอกที่อยู่ของรูเล็ตหรือว่าหลุมหลบภัยประธานาธิบดีนั่นเองแต่ว่าพระเอกเนี่ยก็ไม่อยากบอกนะเพราะพระเอกแม่งเก็บความลับเป็นไงและตอนนี้อยู่ดีๆเนี่ยก็มีรถตำรวจเนี่ยมาไล่ชนท้ายรถก็คือพระเอกถูกขังอยู่ท้ายรถใช่ไหมทำให้แรงกระแทกแม่งกระแทกพระเอกไงก็คือดูเหมือนว่าตอนนี้ตำรวจจะเจอรถคนร้ายแล้วแล้วก็ขับรถไล่ชนรถคนร้ายอะพระเอกกูที่อยู่ท้ายรถก็เลยซวยโดนรถตำรวจกระแทกกระแทกเนี่ยแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยพี่เบนก็โทรมาหาพระเอกละไอพี่เบนหัวหน้าพระเอกเนี่ยก็บอกกับพระเอกว่าเอ้ยตอนเนี้ยเหตุการณ์แม่งแย่ชิบหายเลยมึงบอกที่อยู่รูเล็ตของคนร้ายไปเถอะพระเอกก็งงเลยว่าไอสัตว์ทำไมอยู่ดีๆพี่เบนกูจะให้มาบอกความลับประธานาธิบดีกับคนร้ายซะงั้นนะแล้วพี่เบนเนี่ยก็ได้สารภาพว่าเออกูเนี่ยก็คือหนึ่งในผู้ก่อการร้ายกูร่วมมือกับพวกมันละเพราะพวกมันแม่งให้ตังค์กูเยอะแต่พระเอกเนี่ยก็ยังไม่ยอมบอกอยู่ดีนะจนกระทั่งอยู่ดีๆเนี่ยมันมีเหมือนแบบน้ำมันเหมือนน้ำอะไหลเข้ามาท่วมตรงที่พระเอกอยู่น้ำเนี่ยค่อยๆท่วมตัวพระเอกจนกระทั่งถึงหน้าจนกระทั่งมิดหน้าละไอ้น้ำมันเนี่ยถูกเติมเข้าจนเต็มเลยพระเอกแม่งตัวจมอยู่ในน้ำมันอย่างนั้นอะคือแค่พระเอกบอกว่ารูเล็ตอยู่ที่ไหนเนี่ยพระเอกก็จะรอดละแต่พระเอกก็ไม่ยอมบอกจนกระทั่งตัวเองเนี่ยสลบลงไปเลยวินาทีสุดท้ายของชีวิตมึงก็ยังไม่ยอมบอกอีกจนกระทั่งไอ้น้ำเนี่ยมันเต็มท้ายรถเนี่ยพระเอกก็สลบลงไปเลยเพราะว่าจมอยู่ในน้ำนั่นแหละพระเอกฟื้นขึ้นมาอีกทีเนี่ยก็สลึมสลือเบลอๆเห็นคนน่ะดึงพระเอกออกมาจากท้ายรถนั่นละก็คือมีคนช่วยพระเอกออกจากไอ้ท้ายรถนั่นละพระเอกพอได้สติก็รีบแย่งปืนเลยเพราะพระเอกก็คิดว่าคนที่ช่วยออกมาก็น่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายแหละคงอยากจะรีดเค้นข้อมูลพระเอกต่อพระเอกแย่งปืนมาได้ปุ๊บก็จ่อใส่เลยตอนนี้ก็คือมีคนล้อมรอบพระเอกเต็มไปหมดเลยแล้วชายตรงหน้าพระเอกเนี่ยก็บอกว่ามึงใจเย็นๆก่อนกูเนี่ยคือเฮนรี่เองหนำซ้ำพระเอกมองไปรอบๆนะก็ยังเห็นนางเอกยืนอยู่แถวนั้นอีกและในระหว่างที่พระเอกกำลังงงอยู่เนี่ยก็ได้มีรถคันนึงนะขับมาแล้วก็มีเบนนะหัวหน้าพระเอกลงมาจากรถคันนั้นไอพี่เบนก็ได้อธิบายว่าทุกอย่างที่มึงเจอน่ะมันเป็นบททดสอบเว้ยมึงเนี่ยจะต้องไปทำงานเป็นบอดี้การ์ดให้ประธานาธิบดีก็เลยต้องมีการทดสอบอะไรแบบนี้ซะหน่อยอ้าวเฮียสรุปคือทุกอย่างแม่งเป็นบททดสอบพระเอกก็ได้มองไปรอบๆก็ได้เจออุปกรณ์ที่ใช้จัดฉากทดสอบพระเอกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบชายกับหมาที่ทำเหมือนว่าถูกโดนยิงตายไปตอนจะมาช่วยพระเอกอะทั้งแบบวิทยุสื่อสารที่พระเอกวอติดต่อคนอื่นอะมันก็คือคนทดสอบที่คุยกับพระเอกนั่นเองสรุปก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นบททดสอบไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่พระเอกติดต่อหาไอเฮนรี่ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นทุกอย่างมันถูกจัดฉากขึ้นเพื่อทดสอบการเก็บความลับเรื่องรูเล็ตของพระเอกนั่นเองทุกคนต่างปรบมือให้กับพระเอกแล้วก็ชื่นชมว่าไอสัตว์ไม่มีใครผ่านบททดสอบเลยนะเนี่ยปกติคนอื่นเนี่ยคายความลับมาตั้งแต่โดนทรมานแล้วมีพระเอกเนี่ยซื่อสัตย์แล้วก็เก็บความลับได้สุดยอดจริงๆสภาพพระเอกตอนนี้กูก็คือจะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ยตอนนี้พระเอกถูกระยำทำแกงจนตัวแม่งสะบักสะบอมมอมไปหมดแล้วพวกเขาเนี่ยก็พากันหิ้วพระเอกเนี่ยขึ้นรถฉุกเฉินละไอเบนหัวหน้าพระเอกเนี่ยก็ขอโทษพระเอกนะกูต้องทดสอบมึงจริงๆว่ามันเป็นงาน พระเอกก็ถูกพาขึ้นรถฉุกเฉินโดยมีนางเอกเนี่ยคอยดูแลอยู่ข้างๆซึ่งก็ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกกับพระเอกเนี่ยจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะแต่พระเอกก็ใช้โอกาสนี้ขอคืนดีพูดดีกับนางเอกซะเลยก็คือดูเหมือนใกล้จะจบแบบ happy ending แล้วแหละและในระหว่างทางที่กำลังจะส่งพระเอกไปที่โรงพยาบาลเนี่ยรถฉุกเฉินนะมันก็ได้ขับผ่านอนุสาวรีย์ที่วอชิงตันนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ชะโงกตัวขึ้นมามองอนุสาวรีย์วอชิงตันแล้วก็ถอนหายใจนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยเดาว่าอ๋อที่นี่น่ะเหรอรูเล็ตของประธานาธิบดีพระเอกก็เลยตอบประมาณว่าแบบช่างมันเถอะมันจบแล้วแหละสรุปแล้วก็คือหลุมหลบภัยของประธานาธิบดีเนี่ยก็อยู่ที่นี่นั่นเองแต่พอพระเอกพูดแบบนั้นเสร็จเนี่ยอยู่ดีๆนางเอกก็ทำท่าเหมือนจะจูบพระเอกแต่ที่ไหนได้เอากุญแจมือเนี่ยมาล็อกแขนของพระเอกไว้กับเตียงแล้วนางเอกก็ได้หยิบหูฟังสื่อสารกับใครบางคนบอกว่าแบบได้ยินแล้วใช่ไหมหลุมหลบภัยของประธานาธิบดีเนี่ยอยู่ที่นี่นะซึ่งไอ้คนที่กำลังขับรถฉุกเฉินพาพระเอกไปโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ได้ใส่หูฟังพูดคุยกันด้วยนะสรุปแล้วก็คือหนังหักมุมไอ้ที่พระเอกเจอมาเนี่ยมันก็คือการทดสอบอะไรถูกละแต่ว่าไอ้ผู้ก่อการร้ายที่ตามหาหลุมหลบภัยของประธานาธิบดีเนี่ยมันก็มีอยู่จริงซึ่งนางเอกเนี่ยก็คือหนึ่งในผู้ก่อการร้ายนั่นเองตอนนี้พระเอกก็ทำอะไรไม่ได้และพยายามจะดิ้นนะแต่ตัวเองก็เหนื่อยล้ามามากหนำซ้ำมือเนี่ยยังถูกกุญแจล็อกอยู่อีกและนางเอกเนี่ยก็หยิบถังแก๊สบางอย่างเนี่ยมากรอกจมูกพระเอกซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นยาสลบแหละมั้งแล้วพระเอกก็ภาพตัดหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้เลยสรุปแล้วพระเอกกูเก็บความลับมาตั้งนานดันมาพลาดบอกสาวก็เป็นการจบไปแล้วนะกับการสปอยบอกสรุปหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Brake ก็เป็นหนังที่หักมุมแล้วก็เก่าแล้วนะถ้าผิดพลาดตรงไหนนะก็เพิ่มเติมในคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ